ล่าสุดมีข่าวว่าเราคุยไลน์กับวิว
อ๋อพี่วิวนะครับ ก็รู้จักกันเฉยๆครับ ก็ไปงานด้วยกันครั้งหนึ่งก็คุยกันเฮฮาครับสนุกสนานเข้ากันดี ก็เลยขอไลน์ไว้คุยกันเล่นๆครับ เป็นพี่น้องครับผมไม่มีอะไรฮะ
เจาะจงขอไลน์วิวคนเดียวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือดาราคน
อ๋อ ผมไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงครับ ก็คุยกันแบบพี่น้องครับ ก็โอเคครับ สนุกสนานคุยกันเข้าขากันดีเขาเป็นคนตลกด้วยไง ผมก็เป็นคนตลกก็โอเคครับ สนุกดีก็คุยกันแลกกันแลกไลน์กัน
ส่วนใหญ่คุยกันคุยเรื่องอะไรในไลน์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่นะจะนานๆก็คุยกันนะไม่ได้คุยกันแบบประจำแบบ ทักกันอะไรขนาดนั้นก็นานๆก็ทักกันไปวันเกี่ยวกับอาหารเรื่องการกิน เพราะว่าก็เป็นคนชอบกินอาหารอยู่แล้วเหมือนกันพี่วิวเขาก็ชอบกินอาหารอย่างเงี้ยก็
มีเคยชวนกันไปทานข้าวทานอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ แล้วผมก็ เดี๋ยวก็เขาจะคิดกันไปใหญ่เดี๋ยวหาว่าผมไป เอ๊ะมีอะไรกับพี่วิวหรือเปล่าก็ขนาดนั้นก็ไม่มีไม่มีชวนครับ
แต่ที่คุยกันคุยกันมานานยังคะ
พี่วิวนี่เป็นสเปค
อ๋อสเปคไหมก็ ก็สวยนะครับน่ารักดีแต่ผมเป็นคนไม่ชอบ ไม่ชอบคนละรุ่นครับ
อ๋อ ที่คุยกันคุยมานานเท่าไหร่แล้วคะ
<laughs> คุยกันมา ไม่นานมากครับเพิ่งรู้จักกันได้เดือนสองเดือนมั้งครับก็แค่แลกไลน์ไม่ได้คุยประจำครับคุยนานๆคุยกันทีครับคุยกันแค่ในไลน์แค่นั้นครับ
หลังจากมีข่าวด้วยกันได้คุยกันอีกไหมคะ
หลังจากก็มีนะก็คุยกันก็คุยกันปกติครับก็บอกว่าเอ้ยมีข่าวออกมาก็ยังรู้สึกแปลกใจเหมือนกันสำหรับพี่วิวเขาก็เข้ามาทักบอก <laughs> ตลกดีอะไรอย่างนี้เออก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรกันจริงๆแค่นั้นครับ
อย่างเขาเองก็แบบมีข่าวกับพี่หมากอะไรอย่างนี้เรามีกังวลไหมเป็นมือที่สามอะไรอย่างนี้
ไม่มีครับไม่มีครับสำหรับผมไม่ได้มีอะไรไม่ได้คิดอะไรฮะก็ ก็สบายๆครับไม่ได้คิดมากอะไรครับ
เตรียมตัวรับมือกับข่าวที่จะเข้ามาไงบ้าง
เตรียมตัวผมก็ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรนะครับก็พูดตามความจริงครับก็ไม่ได้มีอะไรจริงๆก็เป็นพี่น้องกันจริงๆก็ก็แค่นั้นแหละครับ
ตอนนี้หัวใจเป็นไงบ้างคะ
ใจผมก็ยังว่างครับยังโสดอยู่ตอนนี้ก็ ก็ยังไม่มีใครครับเรียนงานก็ก็ยุ่งแล้วครับก็คงมีไม่มีเวลาไปทำอะไรแต่ถ้าคุยนี่ก็คุยได้นะผมก็ยังคุยก็รับไม่ได้ปิดกั้นใครนะครับก็คุยได้ครับผม
มีสาวๆเข้าไปจีบเยอะไหม
สาวๆ <laughs> ก็มีมาแซวมาทักบ้างครับแต่ก็ ก็ก็คุยคุยได้ครับผมไม่ได้ปิดกั้นอะไรฮะ
ตอนนี้พอเริ่มมีชื่อเสียงแล้วกลัวคนมองว่าคาสโนว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย ของ
กลัวไหม
สาว
คาสโนว่าไหมผมว่ามันก็ต้อง มันก็ต้องมีเข้ามาแหละครับคนเรามีเป็นที่รู้จักใช่ไหมครับก็ก็ต้องมีเข้ามาแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะวางตัวอะไรยังไงให้มันดีแค่นั้นแหละครับ